ปกติเราเข้าใจว่าถ้ารอบลมเบาสูงขึ้นเนี่ยเวลาในการฉีดก็จะสูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ในความเป็นจริงไม่นะครับ ในความเป็นจริงคือเวลาในการฉีดนะจะสั้นลง รอบก็จะสูงขึ้น ครับตอนนี้กันอยู่ในดร API กันอยู่นะครับ มาดูความสัมพันธ์เรื่องของ ความเร็วรอบเครื่องยนต์และก็เวลาในการฉีดน้ำมัน นะครับ เพราะว่าเคยเจอเคสที่วิเคราะห์ปัญหาผิดนะครับ มีสอบถามมาวิเคราะห์ปัญหาผิดก็คือ คิดว่าหัวฉีดมีปัญหาได้แหละ แต่ไม่ได้ดูความสัมพันธ์เรื่องของรอบ เดินเบาด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับนี้เรื่องเดิมๆนะครับ F110i ฟังเสียง เราฟังเสียงดูแล้วว่านะครับเดินเบามาต่ำนะเดินเบามาต่ำมาก ทีนี้ให้ดูปัญหา สังเกตบางคนดูปุ๊บเวฟ110i นะครับนี่เวอร์ชัน4เวฟ110i คันนี้เวลาในการฉีด อยู่ที่ 3.8 ที่จริงมันอยู่ประมาณ 2.8 นะครับ 2.8 2.9 2.7 ตรงเนี้ย 2.7 ถึง 2.9 นะครับหรือว่า 2.8 บวกลบ1บวกลบจุด1แต่ว่าคันนี้ไป 3.8 บางคนไม่ก็แล้วหัวฉีดตันแน่นอน ว่าแรงดันปั๊มนี้แรงดันถึงไหมถ้าแรงดันไม่ถึงก็คือเราว่าปั๊มใช่ไหมแต่คันนี้เช็คแล้วครับแรงดันปั๊มปกติหัวฉีดไม่พูดถึงก่อน ทีนี้บางคนถ้าเป็นเคสอย่างเนี้ย เคยถามมาแล้วก็จะเปลี่ยนหัวฉีดเลยนะครับ ก่อนที่จะ ตรงนี้นะครับ ผมให้ตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะไป สรุป ให้เรามาดู รอบลมเบาครับ ความเร็วรอบเครื่องยนต์เห็นไหมครับ ความเร็วรอบเครื่องยนต์ตอนนี้700กว่า800กว่า ซึ่งถามว่าเวฟ110i มาตรฐานอยู่ที่ 1,400 รอบครับถ้ารอบลมเบาต่ำขนาดนี้แล้วการฉีดขนาดนี้ อย่าเพิ่งวิเคราะห์ปัญหาครับ ให้ปรับรอบเบามาอยู่มาตรฐานก่อน ทีนี้พอปรับรอบเบาให้เราดูความ การเปลี่ยนแปลงของรอบลมเบาครับแล้วก็ หลักความที่เราเข้าใจความเข้าใจของเรานะครับว่าถูกหรือไม่ถูก บางคนเข้าใจผิดอยู่เยอะนะครับผมก็เลยให้ลองดูนิดหนึ่ง อ่ะเวฟ110i ครับเราปรับรอบลมเบา นะครับสกรูรอบเบา ถ้าปรับตามเข็มนาฬิกานะครับแบบนี้คือรถใช่ไหมครับไปขวารถ แต่ถ้าว่าปรับทวนเข็มนาฬิกาออก ไม่เหมือนรถคาร์บูเรเตอร์นะครับตรงข้ามกับรถคาร์บูเรเตอร์อันนี้คือเพิ่มนะครับปรับออกเนี้ยคือเพิ่มรอบลมเบา ปรับตามเข็มลดรอบลมเบาแต่เวลาการปรับนะครับ อย่าปรับ แบบรวดเดียวแบบปึ๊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 บเลยไหมอ่ะมันไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันใช้การคำนวณมันไม่ได้ปรับรอบเบาเหมือนกับรถคาร์บูเรเตอร์นะครับมันใช้การคำนวณเพราะฉะนั้นครับบิดทีละ1/4ครับ ครับ อันนี้เพิ่มรอบเบานะครับ บิดแต่ละ1/4แล้วรอ ประมาณนะครับรอเวลานิดนึงนับ1 ถึง 5 วิก็ได้ครับ แล้วก็บิดอีกนิดนึง ถ้าจะเพิ่มนะครับอย่าปิดรวดเร็วนะครับ บิดทีละนิดประมาณเศษ1 ส่วน 4ดูเหลี่ยมนะครับดูเหลี่ยมไขควงนะครับ ไปครับ ผมเพิ่มมา3แล้ว3ครั้งแล้ว เพิ่มครั้งที่4เห็นไหมรอบขึ้นแล้ว ทีละนิดนะครับอย่าบิดทีเดียว นะครับค่อยๆบิดมาทีนี้สังเกตนะครับ เมื่อผมเพิ่มรอบลมเบาเวลาในการฉีดแทนที่จะมันเพิ่มทำไมมันลดเห็นไหมครับมันลดลงมา ให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับเมื่อกี้เห็นไหมผมลดรอบลมเบาอยู่ที่800เวลาในการฉีดอยู่ที่ 3.8 ทีนี้ผมเพิ่มรอบลมเบาครับ เห็นไหมเป็น900มันเหลือ 3.6 เห็นไหมครับ เวลาในการฉีดมิ ตอนนี้เพิ่มสักพันหนึ่งอะรอบลมเบาสักพันหนึ่ง รอบลมเบาสักพันเหลือ 3.5 3.6 millisec เห็นไหมครับลดลงมา สัก1,100ดูสิ ประมาณเพิ่มมาทีละนิดนะครับ เห็นไหมลดลงมาเรื่อยๆครับเห็นไหมลดมาเรื่อย รอบลมเบาสูงครับขึ้นเวลาในการฉีดก็จะลดลง งไหมครับ ปกติเราก็ใจว่าถ้ารอบลมเบาสูงขึ้นเนี่ยเวลาในการฉีดก็จะสูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ในความเป็นจริงไม่นะครับ ในความเป็นจริงคือเวลาในการฉีดนะจะสั้นลง รอบก็จะสูงขึ้นแต่ถ้าเวลาการฉีดยาวลงรอบก็จะต่ำลง หรือบางลงเพราะฉะนั้นนะครับที่ผมบอกวิเคราะห์หลายๆคลิปว่า เวลาในการฉีดสูงนะแสดงว่าเครื่องยนต์บางนะ บางคนเลยสงสัยครับตามมาเนาะรอบเยอะมาเอ้ยบางแล้วยังไงมาเพิ่มขึ้นมันหนาขึ้นสิใช่ไหม ให้ดูความเป็นจริงครับเห็นไหมครับ ยิ่งถ้าเวลาการฉีดน้อยลงแสดงว่าเครื่องยนต์มันหนาอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเวลาการฉีดมากขึ้นแสดงว่าเครื่องยนต์ บาง นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ผมเพิ่มรอบลมเบาครับ 1,200 รอบแล้วครับเวลาการฉีดตอนนี้ลงมาแล้วครับ ต่ำมามาตรฐานเลยไหม 2.4 2.5 เลยครับที่อุณหภูมิ 89 องศาเนี่ยเห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องเอา 1,400 รอบก็ได้ครับ 1,400 รอบบวกลบ100ก็คือ 1,300 ถึง 1,500 รอบครับ หรือตามนั้นก็ได้แล้วแต่เราเหมาะสมนะครับ ผม เอาพัก 1,300 นะครับ 1,300 ประมาณนะครับ 1,300 รอบ เห็นไหมครับ เวลาในการฉีด 2.6 2.7 สั้นลง หนักนะครับสั้นลง อันนี้ให้ดูความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อกี้ถ้าเราบอกว่า เวลาในการฉีด 3.8 เนี่ยมีปัญหาครับเปลี่ยนหัวฉีดเลย ไม่ใช่นะครับ ปรับรอบลงบอกว่าอยู่มาตรฐานก่อนแล้วมาดูว่า เวลาในการฉีด ได้ไหมล่ะ ตอนนี้เวลาในการฉีดครับ ได้แล้วนะครับ เห็นไหม 2.6 2.7 รอบลมเบา 1,300 ถามว่าหัวฉีดมีปัญหาไหมไม่มีครับ แต่เราวิเคราะห์ไปเอง โอเค ครับ อันนี้อยากรู้ก็ต้องฝึกฝนด้วยตัวเองครับ ฝึกสังเกตแล้วก็ทำทดลองสังเกตเรียนรู้จดจำนะครับ เจอกันกับคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ